วิธีเลือกเรียกยังไงคะ
ไม่รู้เหมือนกันก็เคาะไปก่อนเหมือนทุเรียนน่าจะคล้ายๆกันนะคะ
อ้าวเพิ่งมาถึงแก่แล้วเหรอ พร้อมแล้วใช่ไหม
แล้วกูต้องไปสภาพเหมือนมึงเหรอ
มึงไม่อยากเหมือนกันใช่ไหม
กูไม่อยากเหมือน ตาโตโว้ เหมือนตีนไดโนเสาร์เกี่ยวกับตารูปตีนไดโนเสาร์
ใครเหยียบหน้ามึงบอกกูเหยียบหน้า
ลดเสียงก่อนฟังด้วยค่ะ
Good morning อรุณสวัสดิ์นะครับทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงเช้าสดใสมากๆของเช้าวันนี้ เดี๋ยวภารกิจวันนี้คือเราจะเดินทางไปเจอเพื่อนที่เขาใหญ่รวมตัวกันประมาณแบบเกือบ20 คนนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆ เดี๋ยววันนี้มีอะไรเดี๋ยวไปดูกัน แต่ก่อนอื่นต้องไปเก็บกระเป๋าให้เสร็จก่อนทุกคนตอนนี้เก็บกระเป๋าไม่เสร็จแต่ขอ ดื่มด่ำบรรยากาศเช้าวันที่สดใส วันหยุดที่ไม่ได้หยุด แต่ว่าไปเที่ยวกันนะจ๊ะ ที่เก็บกระเป๋าไม่เสร็จเพราะว่าเมื่อคืนไปซักผ้าทุกคน ตึง ไปเก็บกระเป๋าก่อนนะครับเพื่อนจะมารับตอนประมาณ 7:30 ทุกคนตอนนี้เป็นเวลา 7:45 นะ จิกโยงนั่งรอไงคะกินนมรอ เพื่อนชีมาจากลาดกระบังไง อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยต้องบอกว่าเพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนที่แบบว่าที่คบกันมาแบบ11 ปีนะตั้งแต่สมัยมัธยม เนาะตั้งแต่ม.4 อายุแบบ16 17ตอนนี้จะ28แล้วว่าอีกประมาณ5 นาทีจะถึงแล้วไม่รู้จะ5 นาทีกระเทยหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะตอนนี้เพื่อนมาถึง มาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ
เพื่อน
Energy Boost ตั้งแต่เช้านะตอนนี้ก็กำลังออกเดินทางละ น่าจะสักประมาณ2 ชั่วโมงกว่าๆ2 ชั่วโมงนิดๆนะคะ ก็จะถึง
ทุกคนตอนนี้มาแวะที่ปั๊มตอนนี้ถึงไหนอะปิ๊ก
ตอนนี้เราอยู่ที่แถว วังน้อยปะ
หรอ
ใช่ไหมวะ เออ กูไม่รู้เหมือนกันอีหลวงกูนั่งอย่างเดียว
กินข้าวปิ๊กได้อะไรกิน
ได้ทางหมูไข่พะโล้
โอ้ นี่ได้ก๋วยเตี๋ยวไก่เนาะ
ตอนแรกอยากกินก๋วยเตี๋ยวไก่นะกูเป็นคนชวนอีอุ่นกินก๋วยเตี๋ยวไก่
แต่
กินข้าว
ไปกินข้าวก่อนนะทุกคนแล้วเดี๋ยวเจอกัน ทุกคนตอนนี้ถึงแมคโครแล้วนะจ๊ะตอนนี้เราจะทำอะไรปิ๊กพลิกแล้ว
เรากำลังมาซื้อของจะไปทำส้มตำกัน
ทำใช้อาหารเย็นเนาะเราไปเจอเพื่อนเมื่อกี้ละแล้วก็วิธีเลือกเรียกยังไงคะ
เลือกไม่รู้เหมือนกัน ก็เคาะไปก่อนเหมือนทุเรียนน่าจะคล้ายๆกันนะคะ
คืออาหารวันนี้ต้องบอกว่าเป็นเมนูที่แบบว่าต้องแยกกันทำแต่ว่าอุ่นกับปิ๊กเนี่ยรับผิดชอบเป็นส้มตำแล้วก็ไก่ทอดไก่เนี่ยเราซื้อกันเรียบร้อยแล้วเหลือเป็นเมนูส้มตำก็เลยมาหาซื้อวัตถุดิบส้มตำกันครบยังผงชูรสต้องมี น้ำปลาร้าต้องมีเดี๋ยวไปดูกันนะทุกคน
อันนี้
คือเมนูนี้จะมีเยอะมากๆ ต้องบอกว่าถ้าไม่แยกกันทำเนี่ย ไม่ได้กินแน่นอนวันนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องแยกกันทำนะคะ เราไปหาดูน้ำปลาร้ากันนะทุกคน ปิ๊กจะมีเทคนิคการเลือกน้ำปลาร้ายี่ห้อยังไง เดี๋ยวเราไปดูเทคนิคพิเศษของปิ๊กกันนะคะ
นี่ค่ะพี่ค่ะคุณพี่
นี่ รู้ปะเวลากูตำเนี่ยกูใช้ฝาสีขาวตลอดที่มีขายในเซเว่นเพราะว่ามันเป็นปรุงสุกแล้วมันนัวอร่อยมากๆ
เออเหมือนกัน อีสานจ๋ามันจะเป็นแบบพวกน้ำแม่บุญล้ำหรือไม่ก็แม่เหรียญอย่างเงี้ยแต่ถ้าให้ number one เลยนะให้แม่เหรียญ
แม่เหรียญ ถูกต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันเพราะฉะนั้นเคาะแล้วหนึ่งขวดเป็นฝาขาวค่ะเราไม่เชื่อฝาดำ
โอเค
นี่ไงปีไปดูอะไรเนี่ยฮะ
ไม่มันไม่ใช่แบบแห้งไงอุ่น
ไม่แบบแห้งก็ได้แบบนี้ก็ได้เราจะได้ไม่ต้องต้มแบบนี้ก็ดีนะแต่เป็นอันเล็กไหมหรือว่าไง
เอาเหรอ กระเทย อันเล็กเนาะ มันไม่มีใครกินเยอะขนาดนั้นหรอกเอาแพ็คเล็กพอ
ร้านอยู่แถวไหนคะเผื่อพวกหนูไปทานกันมีชื่อร้านไหมคะ
มีค่ะวงโฮมสเตย์ เลิศ
ทำเมนูอะไรบ้างเป็นตามสั่งเหรอคะ
ตามสั่ง
คุณแม่ทำอร่อยไหม
คุณแม่ทำอร่อยไหม อร่อยมากเลิศ
อร่อยมากไหม
อร่อย
เออถูกต้องอ่ะ
เย้ ตัวแม่ปากช่องเวอร์
<laughs> ได้ค่ะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวหนูไปนะคุณแม่นะ เรามาเจอเพื่อนๆแล้วคนแรกซินดี้นะคะกีตาร์ค่ะออยค่ะน้องเนทนะคะเป็นแฟนซินดี้นะคะแล้วนู่นเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวตามมาอีกขยงหนึ่งนะทุกคนให้อยู่นะ
เดี๋ยวค่อยไปแอด ให้อะไร
ในแมคโครอากาศแบบเย็นมากกำลังดีเลย
ให้อะไร
อีกีตาร์เหงื่อออก เหมือนคนวิ่งอ่ะแล้วเมื่อกี้บอกว่าขี้เกียจเดินด้วยเพราะไม่ได้เดินเยอะ
เพื่อนกำลังเกรงหน้าท้องอยู่
วันนี้เราทำเมนูอะไรบ้างคะคุยตา
ค่ะก็จะมีของเป็นฟานักเก็ต
ซึ่งต้องบอกว่าเมนูของทอดวันนี้เราใช้เป็นน้ำมันครีโตเนาะเป็นน้ำมันคลีน ทุกอย่างเมนูเป็นเมนูรักสุขภาพหมดเลย ใช่ซึ่งเลวันนี้เป็นเลคีโตเป็นเมนูรักสุขภาพหมดเลยนะคะ
โซเดียมค่ะ
ใช่
จะมากินขวดกินอย่างหญิง
ไหนวะ
นี่แหละ
เนี่ยเหรอพวกนี้เหรอ
เนาะ
พูดภาษาอะไร
มันแต่มันแพ็ค
อ้าวเพื่อนไม่กินอันนี้หรอน้ำจิ้มซีฟู้ดคีโตหรอ
เดี๋ยวทำเอง
หุย
ทำเองคลีนกว่า
อ๋อทำเองคลีนกว่าเนาะโอเคเมนูรักสุขภาพดีกว่าพริกคีโตไหมคะ
สู้กันได้บอกปรึกษา
ที่เราจะใช้วันนี้
พริกขี้กู
กันครับ
<laughs>
สัตว์
นี่ทุกคนมาแล้วจ้ะ ก่อนเข้าที่พักวันนี้ก็แวะกินข้าวกันก่อน
แวะกินข้าวกินไฟก่อน
จึง ร้านอะไรสักร้าน
ทำอะไรสักอย่าง
วิส้มตำเลิศมาก
อร่อยไหมรสไหมปลาร้าหน่งไหมอ่ะขอชิม
มาเลย
มึงส้มตำเลิศมาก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 
กลิ่นเออจริงๆตัดไปโลดกูว่า
เหมือนส้มตำตำอยู่นาปีก มันกลิ่นแกว่งแกว่ง
เออมันแต่กูไม่รู้ว่ากลิ่นอะไรอ่ะ
แกว่งเท้าหาเซียนไง
พูดไปเรื่อย
คืออะไร เลิศเลิศเลยล่ะ มึงไม่ไปอยู่กับเชฟป้อมวะ
เฮ้ยทำไมกล้องเนียนจังเลยอ่ะ
ค่ะ
พูดไทยได้ปะเนี่ย
ฮะ
พูดไทยได้ปะเนี่ย
I cannot speak Thai what you say
เอ อ
อันนี้อะไรคะไม่ได้สั่งนะ สั่งอยู่จ้า
มือเขาหันควับเลยเมื่อกี้ <laughs> เยอะปะ
<laughs> ไปหาแกงแต่เขาสู่
อร่อยนะ มาแล้วค่ะพูลวิลล่าวันนี้นะคะ เสิร์ฟอะไรคะวันนี้ ถูกต้องมากตำแจ่ว
เท่านั้น
ใช่มากฝั่งนี้ทำอะไรคะ
แผนกทอดค่ะ
ถูกต้องไก่ป๊อปนักเก็ตถูกต้อง พร้อมแล้วใช่ไหม ยังไงดีคะ อ้าวเพิ่งมาถึงแก่แล้วเหรอ ฝั่งนี้ทำอะไรคะ
เป็นคนไฟแรงอะค่ะ
เออ
คนดังด้วย
เลิศมากแผนกย่างปิ้งย่างนะคะ
ชั้นสามเลยเหรออีดอก
ใช่ เร็วไปเปลี่ยน นี่เป็นห้องแบบ ห้อง drink ห้องดื่ม drink นะ แล้วก็เป็นโต๊ะสนุกเกอร์เวอร์เดี๋ยวพาไปดูห้องอันนี้อีกที นี่แล้วตรงกลางเป็นแบบว่าสระว่ายน้ำมีสไลเดอร์เป็นพูลวิลล่าแบบติดกัน ชื่อว่า The Jazz พูลวิลล่าเขาใหญ่นะคะ มาดูกันว่าเพื่อนๆทำเมนูอะไรกันบ้างวันนี้ นี่มีกุ้งนะคะ มีของทอดเป็นเฟรนช์ฟราย
อันนี้เอียบหรือยัง
ยังไม่เอียบ อุ้ย เลิศมากเลยอ่ะไอ้นะเว้ยอันนี้อะไร ไส้กรองไส้กรอกนะทุกคนนี่ ของกินเพียบเครื่องดื่มอะไรเพียบอะไรเบอร์ได้ก็เบอร์ปะ
ลงมานอนห้องคาราโอเกะเอง
พริกออร์แกนิกป่ะ
พริกออร์แกนิกค่ะมะนาวคีโต นี่ค่ะเมนูทอดของเราเป็นน้ำมัน clean ทั้งหมดเลย เมนูเพื่อสุขภาพนะคะวันนี้ <laughs> ไผ่เลย ยังไงคะ
ขอโทษที่ดึงภาพลักษณ์เจ้าลงมา เพียน ท่านยางไกลเดียวคน
เออ
เพลงเปลี่ยน
งานคืนสู่เหย้านะคะคืนสู่เหย้า เออวางได้ขยับมาตรงกลางขยับมาตรงกลาง เออใช่ใช่ ไม่ มึงต้องนี้มึงต้องนอนตะแคงตะแคง เอาตรงนี้ลงถูกต้อง เร็วใช่ เออใช่ ใช่ โอ้ยนี่มีแต่กินเหล้ากับทายอยู่สองอย่าง ทาสานออกจากป่าแล้ว นี่ผู้บอกเกียบผู้บอมึงจือบอ แข็งมันนี่ยำแข็งมันนี่ ฮะ เริ่มเลยค่ะ มาเดี๋ยวจะตามไปที่มาวางอย่างนี้แหละ
อยู่แล้ว
อ๋อ เออ โอเค
แล้วคนเมาทำกันเวอร์อีดอก
เออ
ตา ใคร
มึง
กูแล้วเหรอ ถึงกูแล้วเหรอ
เร็ว ใช่
กูต้องถอดตาเหรอ
เร็วนานๆเราจะทำอะไรแบบ นาน
กูต้องเป็นเหมือนมึงเหรอ
ๆนานๆ
แล้วกูต้องเป็นสภาพเหมือนมึงเหรอ
ไม่นานๆจะเป็นแบบนี้ทีมึงไม่อยากเหมือนกันใช่ไหม
กูไม่อยากเหมือน
ได้ ได้มาฮึบฮึบฮึบ
น้ำตากูจะไหลไอ้สัส
คือเรา ก็ไม่เคยสวยแบบนี้มาก่อน
โอ้โห
มึง
ไม่ปลาต้องตัดไง
รอก่อนเดือนหนึ่ง
กูตัดยัง ตอนเนี้ย
เฮีย ขอตาฝรั่งมาก ที่สุดติดขนตาแรงมากมาดูเลยอ๋อ
ตาโตโว้
ตารูปตีนไดโนเสาร์
ใครเหยียบหน้ามึง มึงบอกกูใครเหยียบหน้ามึง
Jurassic World เหี้ยทอร์นาโดซอรัส
ดูยังไม่จบ
ยังอีกเหรอ นี่ยังอีกเหรอ
โอเค
มันเหรอ
กูฮึบได้แล้ว
กูอะไรอีกนะกูไม่ได้เลยมันบอกว่ายังไม่จบ
ยาว
น้องชื่ออะไรนะพิมพิชาพิม
เสร็จ
ตามมึงค่ะใครจะเขียนให้มันคะ
ใครแขกกู
ช้า
หรอ
เขียนอะไรก็ได้หรอ
เชื่ออะไรก็ได้เบอร์เบอร์
มันเต้นยังไงนะ
อะไรก็ได้เล่นอะไรก็ได้
จะต้องซ้อมก่อน
อย่าตากูไม่เรื่องควยเวอร์ <laughs> เมอร์เป็นไงบ้างกับข้าววันนี้ ดูกินเกลียงเลยปะ
ระดับแบบอาหารไทยสี่ภาคก็ไม่ปาน
กูงงมากเดี๋ยวก็มีแบบว่ากุ้งเดี๋ยวก็มีชีสเดี๋ยวก็มี
ไก่ทอด
เฟรนช์ฟรายป๊อปไก่ป๊อป กูงงมากเดี๋ยวมีหมูย่างมียำมีอะไร culture เวอร์พหุวัฒนธรรมมาก ฟิวชั่นเวอร์
พหุจริง จตุ
ก็คืออะไร
อ่อนเลยผู้ชายค่ะ
วันนี้ให้อะไรเป็นที่สุดของที่สุดของวันนี้
ที่สุดของที่สุด
แอบคิดนาน ไม่แอบคิดนานอยากตอบเฟรนช์ฟรายก็บอกมา ไอตัวอะไรคือที่สุดของวันนี้
วันนี้ให้เนื้อย่าง
จบ <laughs> กูทำยำ
อุ้ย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  เมื่อกี้คำส่งแบบหยอกเล่น
เออมึงลืม
นี้เราให้ ยำแซลมอน
ถูกค่ะเพราะใช้น้ำยำ100%ไม่ได้ทำเอง
น้ำยำเจ๊ปิง
เออ ของมึงก็อะไรที่สุดของเมนูวันนี้ ฮะ คือ
มาอร่อย
ก็เป็นเมนูที่แบบว่า ทุกคน cooking ไม่ใช่เมนูสำเร็จ
ก็นึ่งไง
อะไร
เพราะว่าอีเกือบกุ้งอ่ะที่เกียจแกะกูก็จะกินเลย
จริงเหรอเหลือเยอะนะกอด
ของอีปิก
ของมึงก็มีค่ะอยู่หน้ามึงก็มีค่ะ
ไปนี่
จบมา
ไปนะ
เปลือกกุ้ง อีเหี้ย นกฮูกตัวไหนนั่งหลังกู มึงกลับหลังไป
ไม่ไหวจริงคุณ
อ่ะส่วนอีปีให้วันนี้ให้เมนูอะไรที่สุดเอาที่สุด
ให้ยำ
จริงเหรอ
ใช่
มันไม่มีใครแตะเลย
มีหลายยำเออมันมีหลายยำกินไปคนเดียวกันยำมาม่าเด็ดสุด
เอ้ยเฮ้ย อินนี่
อีควาย
เธอ
ควายควายมันมาไหนคนอีควาย รายการคิดจะอยากด่าก็ด่านะคะ
ตัวให้ ทุกคนตอนนี้กำลังแบบว่านั่ง react ของปีที่แล้วที่มา meeting นะทุกคนที่เราไป meeting ที่ชลบุรี ทุกคนก็จะมานั่ง react กัน
20 บาทเอง ต่อสี่20 บาทเอง
รถอ่ะ เป็นห้องคาราโอเกะที่แบบว่ามีจอโปรเจคเตอร์แล้วก็แบบว่ามีไมค์มีลำโพงอะไรแบบพร้อมจอใหญ่แบบสะใจมากนั่งได้หลายคนมาก
ท่องเที่ยวแบบ
10-20 คนได้เลยอะในห้องนั้น
กุ้งมังกรนะคะโบเบ้นะคะ
เนทเอาดีๆสิ ตอนนี้ที่หนึ่งยัง
มึงอันนี้มันเฮี้ยแต่ไม่เป็นไรที่มันเป็น
มึง
กวนเราอ่ะ
เพราะเครียดทุกคนนอนหลับก่อนแต่เจดทำเป็นแบบแอบเมาใช่ไหมมึง สนุกมาก แอบแบบไม่เก็บของ
มึงเราดูไปใน
อร่อยเจียวมาจากญี่ปุ่นอร่อยมาก
คือมีคนอยู่ในห้องวะ อีบ้ามันทำอะไร
ตีหนึ่งแล้ว มึง เราเรียกตีหนึ่ง
เฮียว่ะ
เรากินเบียร์กินเล่นเล่นโดเรมอนนั่นแหละมันถึงจะได้กิน
มึงทำยังไงอ่ะ มึงเอากระเทียมไม่ในปากเหรอ ประทัดอ่ะ
กระเดาไว้ในปาก
เคยเห็นปะ มีคนปากระเทียมใส่ปากวะ
ตามจังหวัดจะมีบ้างกระเทียมมันสมัยก่อน5 บาท 10 บาท
เออ
ทำไมดิ
เออ
ต้องต้อยได้ฮักกับเจ้าบ่ยานความตาย จะเป็นเพื่อนปากหวานเป็นหายน้องกะหักอายยอมตายน้ำพี่
เจ็บ
อ่ะอีดอกของอึกแดกเนี่ย
ไม่รู้จบ ไม่รู้จบ
10 คนขวา
ชอบชอบ
มาก
อีชอบผมไม่ได้แดกอีควาย
เออ คนขวา
อีกแล้ว หมดยังเนี่ย
อุตส่าห์ชมให้เต็มแก้ว
อร่อยไหม อร่อยไหม
ไม่แล้วกูยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
ต่อไปกีตาร์กูจับให้
มากูร้องไห้แล้วเนี่ย
เยี่ยมมาก
ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ไม่เป็นไร
อีกีตาร์กินคุมเนาะมึง
มาเพื่อกิน สุด
เราคนเราต้องทำอะไร
ชื่อกินคุม
กูเมาแล้วไอ้เหี้ย
ต่อไปต่อไป
กดจี้
จังหวัดแล้วกัน
โอเค
ภาพใกล้ๆเราก็ได้เอาภาคอีสานก็ได้
โอเค
มันง่ายไปเนาะมันมีเยอะขอนแก่น
ขอนแก่นอุดร
ขอนแก่นอุดรหนองคาย
ขอนแก่นอุดรหนองคายนครพนม
ขอนแก่นอุดรหนองคายนครพนมเลย
ขอนแก่นอุดรหนองคายนครพนมเลยมหาสารคาม
เจนเจน
ขอนแก่นอุดรหนองคายนครพนม เลยมหาสารคามหนองบัวลำพู
เฮ้ย
ต้องกินด้วย แบมือได้แต่ห้ามชี้
ขอนแก่น
กิน
หนองคายนครพนม เลย มหาสารคาม อะไรวะ ดีแล้ว
โอเคจบเกม
เออไอเกมมีนานสุด
ชอบแล้ววันนี้มันจะหมดแก้วไหม
มึงนี่ชอบกินนิดเดียวเลยหยิบก้อนนี้โยนใส่หน้านะคะ
ไม่ชอบเม็ดมากเลย
ชอบเม็ดป่ะแม่งเอ้ย
Happy birthday นะคะ
ว่ามึงเป็นใครอ่ะ
เอ้า
มาแล้ว
กูงงมากอยู่ดีๆก็ลงไปลง
มาเร็วคืออะไรเทียนไม่มีสักแท่ง คือ
นี่ไง
เมื่อคืนไม่ได้ Happy birthday ป้าน้องหลับ
ต้องนอนไม่หลับอ่ะ
น้องนอนไม่รับ
หัวใจมันกระซับกระส่าย
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อันนี้ให้
แวะซื้อร้านที่อร่อยที่สุดให้
ชิมก่อน ใช่
จ้าสั่งแกร็บมาเมื่อเช้า
บ้าหรือไม่แต่เมื่อวานแต่ว่าฉันหลับไง
Happy birthday
มึงหลับจริงจังมากกูงง
ไม่กูปุกไม่กูโดดอยู่
อืม
อร่อยไหม
บันนี่บันนี่หรอ
มึงร้านนี้อร่อยมาก
ใครบอก
เขาเจ้าบอก
กูกิน
กูนั่งแวะกิน
ที่ไม่หายตาลอยอ่ะวันนี้
อันนี้ก็อร่อยเนาะเรากินอันนี้เนาะ
ใช่
อันนี้มีชีสค่ะ
อันนี้ครีมอุ้ยแต่กูไม่กินครีมชีสเลย
อุ้ยอ้วนมาก
ใครอ้วน
อร่อย
อร่อยกินอีกอ่ะ
ถ้าคะแนนเต็ม10ให้2
มึงก็มาให้เต็มร้อยรถกันบ้าง
อันละเกือบ
แล้วเค้กเราอยู่ไหน
200 นะ
อยู่ในตู้เย็น
เอาไหมเนี่ย
อันละเกือบ200
มันอยากกินเค้ก
เค้กอันนี้เชอรี่
เชอรี่อะไรนะ cherry blossom เหรอ
ใช่ cherry blossom
และอีนี้นอนตั้งแต่ทุ่มกว่า
ดูนอนอิ่มมาก
มันเป็นจิตใต้สำนึกไง
แล้วตื่นแม่งแต่6 โมง
มันเป็นจิตใต้
กูว่าอยู่ว่าอีจูนมันกลับแล้วปะวะทำไมเสียงมันตื่นเช้าจังวะ
อีนี่ค่ะ เปิดประมาณเปิดอย่างเบิงโอ้
เหมือนคุยกับกุมารอะเสียงคุยอีปิ๊กจนอีปิ๊กตื่นเช้ามาอาบน้ำ
เลยเห็นไหมล่ะ
จริงๆพวกกูก็ตื่น10 โมง
คือขอชิมได้ไหม
นี่เจ้าของวันเกิดตัวจริง
เออ
เขาอยากชิม
นะคะ
คือจริงหันที่บอกให้รีบมาเห็นเพราะว่าอะไรอยากชิม
อยากกิน
หรอหรอ
เป็นไหนเป็นไหน
อร่อยไหม
กูให้สองจริงๆเลย
ไม่มันอร่อยปกติ
บอกแล้วนะ
มันต้องกินใหม่
ไม่มันเมื่อคืนแล้วไง
ๆต้องกินใหม่
กินลูกเกดเมทินีไหม
แล้วของมันคือไม่เห็นกินเลย
กินไปแล้วกูป้อนไปแล้ว
ให้กู
ป้อนมา
กินแล้วแต่ว่าเพิ่งตื่นนะ
ก็ไม่เป็นไร
กำลังจะ
อีนี่ก็เพิ่งตื่นเหมือนกัน
กำลังเตรียมตัวอาบน้ำไง
เธอสแต็กเค้กไหมครับ
เอานั้นมาชิมสินะ
อันนี้เรากินไปแล้ว
ไม่เอา
พี่จูนออกกี่โมงนะ
เนี่ยกูจะไปแล้วกูให้มึงเสร็จแล้วกูไปแล้วเนี่ย
แล้วคือไงไม่มีรูป5 คนคือไง
นี่ไง
ๆ
กูพอมากกูกำลังจะลุกอาบน้ำเลยเฮีย
นี่ไงมองหน้าเพื่อน
กูได้ยินเสียงเคาะกูหมูบลงเลยค่ะ
เนี่ยเมื่อถ่ายรูปเลยขอร้อง แล้วถ่ายเดี๋ยวกูลง ไม่เดี๋ยวกูลงรูปอย่างอื่นตอนนี้เลย
ใช่
อีเหี้ยหน้าแต่ละอี
กูอยากถ่ายรูปลงเพื่อนกูมองแล้วเพื่อนก็โอ๊ย
มึงหน้าคนอื่นอะยังพอรับได้มึงดูสภาพกู
ได้ มึงอาบน้ำหน่อยมึง
ก็ได้อยู่นะไม่ได้แย่
โคตรเหมือนเด็กเออ
ไม่ได้แย่เหมือนอีก็ถามอีไมว่ามึงกูอ้วนไหมอีไมก็ไม่
จบ
แม่งโคตรจริงใจอ่ะ
ไม่คือคำใหญ่เกินโอเคเพื่อน โอเคเพื่อนมึง
ซื้อไว้เพื่อน
เพื่อนโอเคเพื่อน เพื่อน
อีไม้หายเวอร์เมื่อคืนตัว MVP ก็เลยกลายเป็นอีช่อ
ทำไม
อีชอบ
อีช่อเฮี้ยสุด
เฮี้ยมาก
ต้องตั้งชื่อแบรนด์ อีมันน่าจะได้กลิ่นเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ถูก
อีไม่กันสิเด็กกินคักวันนี้
โอ้ไม่ไหว ไม่ไหวเลยเมื่อคืน
อันนั้นเขาบอกเพลงของเทเลอร์สวิฟอีไม่แดกตั้งแต่แก้วเลยอะ
เพลงของเทเลอร์สวิฟ
เออเพลงของเทเลอร์สวิฟอ่ะบอกจากเพลงดู
กูจะได้กินด้วยกัน
มึงกับสิพ่อๆกันน่ะล่ะเพื่อน
เออกูนึกว่าออก
เออ
กับเพื่อนตื่นยัง
ฮะ
เพื่อนตื่นกันยัง
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วมั้งมากราบนะมันรัดกัน9 โมงไง
อุ้ยตื่นเช้ากันจัง
โอ้ยมึง
ว่าจะไปอาบ
9 โมงว่าสัตว์
ว่าจะไปอาบตอนเพื่อนกรนสักหน่อย
8 โมง 35แล้วท่านได้อาบน้ำมีสูง
ก็ไปอาบน้ำอะ อุ้ยไม่ถ่ายรูปยังไงถ่ายไม่ถ่าย
ถ่าย
ถ่าย
ไปถ่ายกับ
โอ้รูปให้หน่อย
ไปถ่าย ไปถ่าย
เธอมาเด้
กลับแล้วนะคะ รีบไปหาผัวเวอร์
ไปทำธุระ
นัดกินข้าวบ้านแฟนเวอร์
แม่มาตอนเย็น
อยากถือ
เออบ๊ายบายเดินทางปลอดภัย
เจ๊ขี่แน่
กระเป๋าเหมิดจึงเนาะ
เออกระเป๋าเหมิดจึ้งว่ะเออมีตุ๊กตาลาบูบูที่ไม่แกะอันพลาสติกออกด้วยเพราะว่ากลัวน้องดำ
เพราะว่ากูมันดำค่ะ
เออ
เออไว้เจอกัน
กูงงมากคนแรกของโลกปะที่ทำเนี่ย
พี่ตูนมันชอบใส่เสื้อมันเดินป่าจริงด้วย
เออ
มึงเป็นครูหรือเป็น
กูจะไปเดินป่าแล้วเนี่ย
เจ้าที่อุทยานจริง
จริงเหรอป่าไหน
ป่ากงกลาง
บ๊ายบาย
บ๊ายบายฝากเก็บปะตีนมาฝากหน่อยนะ บอกจะไปเดินป่ากงกลาง <laughs> บอกให้เก็บปะตีนมาฝาก
ให้เลยอะ
งงมาก
ไปอาบน้ำ
มาถ่ายอะไรตอนนี้
ก็คืออะไร
เบลไงเออเพื่อนแบบแต่งหน้ามีดอลลี่องค์ที่อายเนาะ
ไม่มีในกล้องไม่เห็น